สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจในการติดตาม master นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า Copy Trade นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของ Guze ค่ะ เลือกการเปิดบัญชี MT5 นะคะ เลือกไปที่ประเภทบัญชี Social Trade นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เลือกเมนูนะคะ เลื่อนมาที่ Social Trade นะคะ เพื่อมาหาคำว่ากระดานผู้นำค่ะ ในกระดานผู้นำนะคะ จะมี master ให้เราเลือกหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ เราก็เลือกดูเนาะว่าสนใจ master ท่านไหนค่ะสมมติว่าเราสนใจออก้า500นะแล้วก็คลิกเลือกเข้าไปดูอ่านรายละเอียดของออก้าว่าเขามีเงื่อนไขในการเปิดออเดอร์เทรดอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมเขาคิดเราเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะแต่เราสนใจคนนี้ก็กดคัดลอกได้เลย พอเรากดคัดลอกนะคะ เขาก็จะมีหน้ามาให้เราเลือกของประเภทบัญชีก็คือบัญชีที่เราสมัครไว้เมื่อกี้คือ Social Trade นะคะ กดยืนยันติ๊กติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆก่อนนะคะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็สามารถติดตาม master ได้แล้วค่ะ และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะเป็น master เอง วิธีง่ายๆเหมือนกันค่ะ เปิดบัญชี Social Trade นะคะ แล้วก็เพิ่มบัญชีค่ะเป็น master แค่นั้นเองค่ะสำหรับการเพิ่มบัญชี master นะคะ ต้องฝากเงินเข้ามาก่อนนะคะ ถึงจะเป็น master ได้ค่ะ อันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ